สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Retro to the ANALOG ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนวิธีการใส่ฟิล์มกล้องฟิล์มที่ถูกต้องกันนะครับ วิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อสอนคนที่ใส่ฟิล์มไม่เป็นนะครับ เช่นเพื่อนของผมเอง วันนี้เรามีกล้องฟิล์มหลายตัวหลายขนาดนะครับ มาให้เลือกกัน ซึ่งจะเป็นตัวไหนนั้นเรามาดูกันเลย ซึ่งกล้องที่เราจะมาใช้ในวันนี้นะครับ ก็คือยี่ห้อ Pentax Asahi SP ปี 1973 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับเป็นกล้อง mechanic ที่สามารถถ่ายภาพโดยที่ไม่ต้องอาศัยแบตเตอรี่ได้ หรือกล้องที่เขาเรียกกันว่ากล้องฟิล์มกลไกล้วน พอเราได้กล้องฟิล์มมาแล้ว เราก็ต้องทำการเช็คก่อนนะครับว่ามันใช้ได้ไหม ครบทุก speed ไหม และลองเช็คห้องฟิล์มดูครับว่าสะอาดไหม ถ้าห้องฟิล์มไม่สะอาดหรือมีราขึ้น ให้แนะนำว่าควรทำความสะอาดก่อนนะครับ ไม่งั้นจะมีผลต่อภาพที่ออกมา ซึ่งอันนี้ผมก็ลองเช็คดูทุก speed นะครับว่ามันใช้ได้ไหม สรุปว่ามันใช้ได้ครับ โอเคครับ พอเช็คเสร็จแล้ว เราก็จะมาดูฟิล์มกันเลยนะครับ ซึ่งฟิล์มที่ผมจะมาใช้วันนี้คือ Kodak Ultra Max 400 ซึ่งมีค่า ISO อยู่ที่ 400 ซึ่ง ISO คือค่าความไวแสงนะครับ ยิ่งมากคือยิ่งสว่าง ซึ่งก็จะเกิด noise ตามมาด้วยนะครับ เราก็จะมาแกะกันเลยนะครับ เปิดออกมา อุ้ยตกใจทำไมมีรอยแกะ อ๋อ ผมเอามาถ่ายเป็นรูปปกก่อนแล้วนะครับ ก็เลยแบบมีรอยแกะครับเปิดมาหน้าตาฟิล์ม Kodak Ultra Max 400 ก็หน้าตาประมาณนี้ครับ บานๆเลย สีเหลือง ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วครับ ก็คือการเปิดห้องฟิล์มครับครับ วิธีการเปิดห้องฟิล์มนั้นไม่ยาก เพียงคุณดูที่จุดนี้นะครับ ถ้าคุณมีกล้องรุ่นเดียวกับผม เพียงดึงขึ้นมาครับ แล้วก็ดึงขึ้นอีกครับ จากนั้นมันก็จะเปิดให้เราแบบนี้นะครับ เราก็เช็คก่อนนะครับว่ามันมีฝุ่นไหม ถ้ามีฝุ่นก็ปัดออกด้วยนะครับ เรามาดูที่ฟิล์มกันบ้างนะครับฟิล์มจะมีหัวจุกแบบนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ หัวไว้ด้านล่างครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ จากนั้นมาถึงขั้นตอนที่มือใหม่ คิดว่ายากที่สุดนะครับ แต่สำหรับผมมันง่ายมาก คือการเอาฟิล์มนะครับ ใส่ไปลงร่องฟิล์มเลยครับ ซึ่งมือใหม่อาจจะคิดว่าแค่ใส่อย่างเดียวก็โอเคแล้ว แต่จริงๆคือไอ้ตรงฟิล์มนะครับ มันจะมีเป็นร่องๆใช่ไหมครับเขาเรียกว่าร่องหนามเตยครับ เราให้เอาร่องหนามเตยเนี่ยไปใส่ตรงที่เป็นหลามเตยครับ ตามในคลิปเลยครับนะ ให้มันตรงกันนะครับ จากนั้นนะครับ โอเค เอาลงเพื่อล็อกฟิล์มไว้นะครับ แล้วก็เราขึ้นฟิล์มแล้วทำการขึ้นฟิล์มเลย หมุนไปสักหนึ่งรอบปุ๊บ แล้วก็กดถ่ายทิ้งไป หมุนอีกสักสองรอบ แล้วเราก็ถ่ายทิ้งไปนะครับ ให้เราดูว่าฟิล์มที่เราใส่ไปในร่องฟิล์มมันเข้าหรือยังนะครับ สมมติถ้ามันเข้าแล้วปุ๊บก็ปิดฝาเลยครับ พอเสร็จแล้วจากนั้นให้เราปรับค่า ISO นะครับที่ตัวกล้องนะครับสำหรับฟิล์มตะกี้คือ 400 นะครับ ปรับค่า ISO แล้วนะครับ ให้เราขึ้นฟิล์มนะครับ ขึ้นจนเป็นเลข1เลยครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ